5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ 5 minutes ครับคุณอยู่กับประวิทย์ หานุสาหะครับ วันนี้เรื่องอยู่กับ FutureMindset นะครับ แต่ใกล้จะจบแล้วนะฮะเหลืออีก2บทเท่านั้นเองนะฮะ ก็วันนี้อยากจะพูดถึงบทที่ชื่อว่าหลักการลงทุนแบบการปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับ จริงๆเรื่องนี้ก่อนจะเข้าบทเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ เริ่มเร็วได้เปรียบจริงๆนะฮะแล้วก็มันเป็นนิสัยสำคัญกว่าจำนวนเงินโดยเฉพาะในช่วงแรกๆนะครับนั่นหมายความว่า บางคนอาจจะบอกโอ้ยเก็บเงินเดือนละ1,000มันจะไปได้อะไรนะฮะคือนิสัยการเก็บเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือเก็บได้ตอนแรกอาจจะได้ไม่เยอะจะได้เดือนละ500 1,000แต่มันจะค่อยๆทวีคูณขึ้นเองเพราะว่าคนที่มีนิสัยเก็บเงินจะชอบเก็บเงินนะฮะคนที่มีนิสัยลงทุนก็ชอบลงทุนประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนทำงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องสนใจมากเลยคือเรื่องของการลงทุนนะครับคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญสำหรับทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ ต้องศึกษานะฮะต้องให้เวลากับมันว่างั้นเถอะนะครับ เนื่องจากว่า เราทำงานเนี่ยคือถ้าเกิดเราทำงานเราได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมดเนี่ยนะฮะพอเราอายุเยอะๆขึ้นเนี่ยนะครับแรงจะยิ่งน้อยนะครับ บางทีเงินมันน้อยลงตามหลายคนจะเถียงว่าเอ๊ะไม่นี่บางคนอายุเยอะขึ้นแรงน้อยแต่ว่าหาเงินได้มากขึ้นก็จริงบางส่วนก็มีแบบนั้นจริงๆแต่ว่ามันก็มีความไม่แน่นอนอื่นมากมายเพราะฉะนั้นจริงๆการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประกันความเสี่ยงในรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเลิกทำงานถูกไหมฮะเราคงจะไม่ทำงานกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแน่ๆเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีตอนที่เราไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะฮะตอนที่เราเกษียณนะครับ ดังนั้นเนี่ย การลงทุนจึงเป็นเรื่องที่ ถ้าถามผมนะผมคิดว่าควรจะต้องถูกสอนตั้งแต่เด็กๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยก็มาเริ่มเรียนกันตอนอยู่มหาวิทยาลัยหาความรู้เพิ่มเติมเองก็ยังดีนะครับ พอพูดถึงการลงทุนเดี๋ยวบางคนก็เริ่มส่ายหน้านะบอกว่าโอ๊ย ไม่มีเวลาดูนะแล้วก็ความเสี่ยงก็เยอะเห็นเพื่อนเล่นหุ้นอะไรก็เจ๊งไปหมดไปซื้อนู่นก็เจ๊งนะก็ฝากธนาคารไว้แล้วกันนะครับ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องที่ยาก เพียงแต่ว่าหลายคนเนี่ยที่อาจจะไม่ถูกกับพวกตัวเลขพวกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับจะหลีกเลี่ยงไปเลย นะฮะจริงๆการลงทุนในหุ้นมันเป็นแค่หนึ่งวิธีเท่านั้นเองนะครับซึ่งถามว่ามีความเสี่ยงไหม มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูระยะยาวๆแล้วเนี่ย ระยะยาวก็คือ 10-20 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับนับจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าตลาดหุ้นไทยช่วงนี้จะแย่เนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่ามีผลตอบแทนที่น่าพอใจ อาจารย์นพดลบอกว่าอยากถือโอกาสนี้มาชวนคุยเรื่องแนวทางการลงทุนกัน แต่เพื่อป้องกันดราม่าต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า อาจารย์บอกว่าไม่ใช่ว่าแนวทางอื่นๆไม่ดีนะหรือว่าแนวทางที่อาจารย์เขียนเป็นแนวทางที่ดีที่สุด แต่ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าไม่มีแนวทางการลงทุนแบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่ละคนมีนิสัยต่างกัน มีการสามารถในการรับความเสี่ยงได้ต่างกันนะครับ ดังนั้นแนวทางการลงทุนที่ดีสำหรับบางคน พอมาใช้สำหรับเราอาจจะไม่ดีเลยก็ได้นะครับ นี่ก็คือสาเหตุที่เวลาคุณจะไปซื้อกองทุนหรือซื้ออะไรเขาต้องให้คุณทำเขาเรียกว่าอะไรนะแบบประเมินความเสี่ยงก่อนก็เพราะเรื่องนี้แหละนะฮะ ปกติเนี่ย การลงทุนมันก็จะมีหลากหลายสายนะบางคนก็บอกว่าเราเป็นสายเทคนิคนะครับดูกราฟนี้ก็จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะฮะบางคนเป็นสาย fundamental นะฮะเป็นสาย VI อะไรพวกนี้นะครับดูกิจการดูงบนะฮะบางคนก็ผสมผสมเอาอะไรแล้วแต่นะครับ แนวทางการลงทุนที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาแล้วก็ไม่ได้แบบกะจะทำเป็นอาชีพพูดง่ายคือมีอาชีพอยู่แล้วนะก็อยากจะลงทุนเนี่ยสาย fundamental ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสายที่เหมาะสมนะครับเราจะเรียกว่า VI ก็ได้นะฮะ แล้วก็หลายคนจะบอกว่าเอ๊ะแล้วอาจารย์มาแนะนำเรื่องการลงทุนอาจารย์นพดลเขียนเองบอกว่าแนะนำเรื่องการลงทุนนี้เป็นเซียนหุ้นเหรอนะฮะคำตอบคืออาจารย์ไม่ใช่เซียนหุ้นแต่ว่าอาจารย์บอกว่าวิธีการลงทุนที่อาจารย์ทำมาเนี่ยนะฮะมันดูผลตอบแทนแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นวิธีการที่ใช้ได้นะครับอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเริ่มลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี 97 นะครับก็ นั่นแหละฮะปีที่เป็น financial crisis เลยนะครับหลังจากนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานมานะครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเป็นคล้ายๆกันนะฮะระยะหลังเนี่ยอาจารย์ได้ศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาการลงทุนมากขึ้นจริงๆอาจารย์เขียนหนังสือเกี่ยวเรื่องหุ้นเนี่ยมา2เล่มแล้วนะครับเล่มหนึ่งชื่อแค่คิดก็ผิดแล้วแล้วก็อีกเล่มหนึ่งชื่อเล่นหุ้นอย่างไรไม่ให้ลำเอียงนะครับ แล้วอาจารย์ได้รับเชิญให้ไปออกรายการต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนมากมายเช่น Money Talk หรือ Invest Now นะฮะแล้วก็เริ่มมีหลายคนถามแนวทางการลงทุนของอาจารย์ซึ่งปกติอาจารย์ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะปกติ ผมฟังพอดแคสต์อาจารย์ก็จะเป็นเรื่องอื่นซะมากกว่าบทนี้ก็เลยเป็นบทที่ค่อนข้างพิเศษทีเดียวนะครับ อาจารย์มักเปรียบเทียบการลงทุนว่าเหมือนกับการปลูกต้นไม้ยืนต้น และถ้าจะถอดบทเรียนออกมาก็สามารถสรุปได้เป็นข้อๆดังนี้ ข้อที่1เลิกคิดที่จะรวยเร็วนะฮะ อันนี้ต้องบอกจริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะ ส่วนตัวอาจารย์บอกว่ามันยากมากเลยที่มันมีวิธีไหนที่จะทำให้เรารวยเร็วๆได้แล้วก็ความเสี่ยงน้อยด้วยนะฮะ ไม่อย่างนั้นก็ทุกคนก็รวยหมดแล้วนะครับ การที่อาจารย์มองการลงทุนเหมือนการปลูกต้นไม้ยืนต้นเพราะเราคาดหวังว่ามันจะออกดอกออกผล ในอนาคตอันไกลระดับหนึ่ง นะครับแต่มันจะอยู่ให้เราเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าจะรวยเร็วการคาดหวังว่าจะรวยเร็วเนี่ยมันเป็นที่มาของความโลภความโลภเป็นที่มาของหายนะในการลงทุนในหุ้นเลยก็ว่าได้นะครับข้อที่2เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลือกลงทุนในบริษัทที่ผลิตสินค้าหรือบริการที่ตัวเองชอบและมีความเชื่อมั่นในสินค้าหรือบริการนั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ คือ เวลาเรา รู้สึกว่า product ของบริษัทนี้ดี หรือว่า service นี้เราใช้เขาบ่อยเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวอธิบายที่ดีนะสำหรับการเข้าลงทุนเริ่มต้นนะครับแต่แน่นอนมันต้องดูอย่างอื่นนะครับดู PE ratio เหมาะสมไหมเรื่องเปอร์เซ็นต์การปันผลเหมาะสมไหมถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกประหลาดมาก ผู้บริหารไม่ได้แบบน่าสงสัยมากเนี่ยจริง ๆ ก็เป็นวิธีการดูหุ้นที่ดีวิธีหนึ่งนะฮะเพราะว่าคือถ้าเรารู้สึกว่ามันดีจนกระทั่งเราอยากเป็นเจ้าของร่วมกับเขาด้วยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นจุดตัดที่ดีพอสมควรนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เคยพูดอะไรทำนองนี้เหมือนกันนะฮะ ข้อที่ 3 เลือกลงทุนในบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตและมั่นคงพูดง่ายๆคืออยู่ใน megatrend นั่นเองนะครับถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทสายเทคโนโลยีเนี่ยชัดเจนนะฮะแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะ บริษัทที่ทำงานกับสังคมผู้สูงอายุนะครับบริษัทที่ทำงานกับเทรนด์หลักๆของโลก เช่นการ urbanization นะครับการทำเรื่องของ sharing economy หรืออะไรทำนองนี้เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์การลงทุนที่เหมาะสมนะฮะ ข้อที่ 4 คือซื้อแล้วไม่คิดจะขายนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจ อาจารย์บอกว่าอ้าวซื้อแล้วไม่ขายซื้อทำไมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะฮะคุณมองหุ้นเหมือนสินค้า แต่ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์มองหุ้นเหมือนการไปลงทุนทำธุรกิจโดยเราเป็นหุ้นส่วนกับเขาจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามตัวเองให้ดีก่อนว่าเราชอบธุรกิจนั้นไหมนะครับเพราะว่า ตัดสินใจลงทุนไปแล้วเนี่ยเราคงไม่ถอนหุ้นพรุ่งนี้นะฮะ นั่นก็แปลว่าในระยะสั้นเนี่ยจะไม่ขาย คือมันไม่แน่หรอกระยะยาวอาจจะต้องพิจารณาอีกทีมันมีปัจจัยแวดล้อมเยอะนะครับ แล้วเมื่อไหร่คุณจะขายนะฮะอาจารย์ก็บอกว่า 1 พื้นฐานบริษัทเปลี่ยนไปนะฮะเช่นเปลี่ยนไปผลิตของอย่างอื่น หรือเปลี่ยนผู้นำองค์กรก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ 2มีการลงทุนอย่างอื่นที่น่าสนใจมากกว่าอย่างมากนะครับ เช่นมันมีบริษัทอื่น หรือว่าธุรกิจอื่นที่เราอยากจะลงทุนมากกว่านะครับหรือว่า3มีความจำเป็นต้องใช้เงินซึ่งนี้มันก็แน่นอนนะครับห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ยึดหลัก 3 ข้อในการขายหุ้นและถ้าจะต้องขายไม่ดูนะว่าต้นทุนเท่าไหร่เอาตรงๆแทบจำไม่ได้แล้วว่าซื้อหุ้นมาที่ต้นทุนเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นอดีตไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้นี่คือ sunk cost fallacy นะคนที่ ขายหุ้นไม่ยอมขายเพราะรู้สึกว่าติดดอยเนี่ยนะครับ ก็คือ sunk cost fallacy ดังนั้นเนี่ยถ้าเข้าข่าย 3 ข้อข้างต้นก็ขายนะครับ บทนี้น่าสนใจนะบอกว่าการลงทุนจริงๆมันเหมือนกับการปลูกต้นไม้ แบบต้นไม้พันธุ์ดี ต้นไม้ยืนต้น เพราะฉะนั้น ต้องให้เวลากับมัน แล้วก็อย่าเร่งอย่ารีบนะครับ ให้มันออกดอกออกผลตามฤดูกาลตามเวลาที่มันควรจะเป็น และอย่างที่ผมบอกนะครับ เริ่มต้นปลูกเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2